สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่จะมีอยู่ สี่ คู่ สามมุมทั้งสามวันนี้ครับคู่แรกครับเป็น เอฟ เอ ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับบอร์นมัธ เอฟ ซี พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาสองทุ่มตรงครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับลิเวอร์พูลพบกับท็อตแนมสเปอร์ครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับคู่แรกครับเป็นเซเรียอาอิตาลีครับอินเตอร์มิลานพบกับเอสโรม่ากันเวลาสองทุ่มตรงครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเอฟเอครับระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับศึกเอฟเอครับเป็นการโคจรกลับมาพบกันทั้งสองทีมจากพรีเมียร์ลีกเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดศึกกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้เป็นการแข่งขันที่แบบน็อกเอาท์ครับทั้งสองทีมต่อร่างกันคะแนนเพื่อชนะผ่านเข้ารอบต่อไปฟอเรสต์ได้เปรียบจากซิตี้มาก็เพิ่งชนะมานี้หน่อยครับแต่ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแม้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนแต่ต้องการความสำเร็จในถ้วยนี้เพื่อโอกาสคว้าแชมป์ครับผลงานเจอกันทั้งสองทีมนะครับเจอกันเมื่อพรีเมียร์ลีกวันที่แปดมีนาคมปีสองห้าครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งต่อศูนย์ครับอย่างไรก็ตามภาพรวมของเกมหลังสุดในทุกรายการแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะไปสี่ครั้งเสมอหนึ่งครับในฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนูโนเอสเปโรซันโตกุนซือของนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมีตัวของโอเร่ไอนะครับที่เป็นแบ็คขวาบาดเจ็บเพียงรายเดียวนอกจากนั้นเนี่ยจะยึดระบบการเล่นจากเกมล่าสุดเป็นหลักครับมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสองต่อสองครับแต่ใช้งานของนิโคลัสโดมิงเกสดานิโลแนวรุกจะวางมอร์แกนกิฟไว้เอเลียสเอเดสันสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังกองหน้าของคิดบูดและก็โดนี่หลังการแล้วสองเกมวันนี้ครับถ้าในฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป๊ปกัวร์ดิโอลาครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้ประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเช่นตัวของจอห์นสโตนเอริงฮาลันด์นาธานอาเก้เอเดซงไมโรสโรดิโกเอนเดชโรดี้ครับที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะมาระบบสี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งครับในการใช้งานของมาเตโอโควาชิกจะคู่กับมาเทอุสนูเนสอิลไครกุนโดกันครับในรูใช้งานของเบรโตชิวาเควินเดอบอยเจมส์แมคเคทีอาจจะเป็นโอมามัชมูในเนนาแล้วสองเกมวันนี้ครับเฟิร์สสุดนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่สี่ครับเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกบุกไปชนะท็อตแนมสเปอร์สองต่อหนึ่งครับฟอร์มของเกมล่าสุดด้วยการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองที่ตั้งใจเสียประตูเกมมาสามเกมติดแล้วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สามครับเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าสองต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะห้าเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครครับชนะสามเกมติดครับในวันนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการชนะต่างกันเข้ารอบครับในศึกเอฟเอครับฟอเรสต์ได้ความมั่นใจจากการชนะที่ในเกมนัดล่าสุดครับฟอร์มการเล่นกลับมาดีนำโดยคิดบูดเป็นตัวจบสกอร์ส่วนมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยสร้างสรรค์เกมคาดว่านูโน่จะเล่นเกมรัดกุมรอจังหวะสวนกลับครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ขาดตัวหลักไปหลายรายกันบาดเจ็บกำลังที่เหลืออยู่คงแข็งแกร่งมีเควินเดอะบอยกับเบโดชิวาขับเคลื่อนเกมรุกเป๊ปกัวร์ดิโอลาส่งลูกทีมครองบอลตามสายครับสกอร์แรกครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้แมน แมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์สองครับฟันธงครับต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างบอร์นมัธ เอฟ ซี พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพรีเมียร์อังกฤษน่าสนใจอย่างเดอะเชอรี่บอร์นมัธ เอฟ ซี สนามไวทาลิตี้สเตเดียมและการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้เจ้าบ้านเนี่ยอยู่ทีมการตลาดต้องการรักษาโมเมนตัมและแต้มในอันดับที่ดีครับเมื่อเจอกันเกมล่าสุดทั้งสองทีมเจอกันเมื่อเดือนธันวาคมปี สองสี่บอร์นมัธบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดสามต่อศูนย์ครับใช่ที่ฝั่งบอร์นมัธ เอฟ ซี ครับอันโดนี่ลาล่ากุนซือของบอร์นมัธเกมล่าสุดบุกไปเสมอคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อศูนย์ครับเกมนี้ไม่มีตัวของโรอันคิตตี้หลุยซินิสเตล่าเฮเนสลูนาลูอิสคุกที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดเลยครับคาดว่าทั้งหมดจำนวนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานของไทเลอร์ดัมจะคู่กับอเล็กซ์สกอตนุจวังอองดวนเซเมนโยเจจินไคเวิร์ดดองโกตาตาล่าใช้งานของอีวานนิลซอนยืนกองหน้าตัวว่าสองเกมวันนี้ครับและทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหนักเกมล่าสุดครับหลังแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันครับและไม่ชนะใครมาหลายนัดทีมนี้ชมผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายอย่างโจชัวเชคซีอาเดนเฮเวนอามาดเดียโรลิซานโดมาติเนสโทบี้คอลเลอร์เดียโกดาลอตแล้วก็มาใจเดริกครับผมสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับการใช้งานของมานูเอล อูกาตีคู่กับโคบี้ไมนูโดยมีบูโน่เฟรนันเดสแล้วก็เลียนโดกานาโชทำเกมรุกอยู่ด้านหลังตัวเป้าอย่างละมุนฮรุและสองเกมวันนี้ครับฟอร์ส่วนนะครับบอลเอฟซีอันดับที่แปดเกมล่าสุดบุกไปเสมอคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อศูนย์ครับฟอร์มของเกมสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองสิ่งน่าสนใจคือไม่ชนะมาแปดเกมในสิบเกมหลังสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สิบสี่ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันศูนย์ต่อหนึ่งครับฟอร์มของเกมสุดในลีกชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามสถิติย่ำแย่คือไม่ชนะมาสี่เกมติดแล้วครับเสมอสองแพ้สองแล้วกับวันนี้ครับบอลเอฟซีช่วงหลังไม่สม่ำเสมอมีปัญหาในเกมยาวครับแต่การเล่นในบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มกำลังตกต่ำสุดขีดจริงๆการเจอช่วงหลังที่ดีกว่าน่าจะทำให้พวกเขามีความมั่นใจขึ้นมาครับต้องการสามแต้มเพื่อทำอันดับแต่คาดว่าพยายามเปิดเกมรุกสู้ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์มการเล่นติดขัดโดยเฉพาะเกมรุกที่ฝืดเคืองและเกมรับที่พร้อมเสียประตูตลอดเวลาจะทำให้ต้องเน้นเกมรัดกุมรอจังหวะสวนกลับครับซึ่งบรูโน่เฟร์นันเดสอาจจะเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เกมจบลงด้วยผลเสมอมีสูงมากครับก็ได้ครับบอร์นมัธเอฟซีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่งครับฟันธงครับรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างลิเวอร์พูลพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่เรียนอังกฤษผู้น่าสนใจอย่างหงแดงลิเวอร์พูลทีมจากฝูงเปิดหลังแอนฟิลด์ร้อยการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมสเปอร์เกมนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลต้องการสามแต้มเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงและเดินหน้าคว้าแชมป์ส่วนท็อตแนมสเปอร์อยู่อันดับที่สิบหกต้องการผลการแข่งขันเพื่อขยับอันดับขึ้นไปครับเมื่อเจอกันนะเกมล่าสุดทั้งทั้งสองทีมในการลีกครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะท็อตแนมสเปอร์ไปสี่ศูนย์ครับหากนะเฉพาะในลีกส่วนใหญ่ล่าสุดเจอกันเดือนตุลาคมปี สองสาม สเปอร์เอาชนะไปสองต่อหนึ่งครับภาพรวมเจอกันให้เกมหลังสุดรายการลิเวอร์พูลชนะไปได้ถึงสามครั้งครับสเปอร์ชนะสองท้ายที่ฝั่งลิเวอร์พูลครับอันเดอร์ซอนกุนซือของลิเวอร์พูลยังไม่มีตัวของโจโกเมสประกาศหลักที่บาดเจ็บอยู่เพียงรายเดียวครับนอกจากนั้นขุมกำลังหลักพร้อมลงกันมาในสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานของแลนด์กับเฟนเบิร์กคุมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับในรู้จะวางโมเมดซาร่าโดมินิกโซบไลส์โคดี้กัตโปในรู้จะมีหลุยส์ดิอาร์เป็นกองหน้าตัวบอลสองเกมนี้ครับท้ายที่ทางฝั่งแล้วสเปอร์ครับแองเจลอสพอเดโกคูกุนซือของ ตอนนั้นสเปอร์ขาดเพียงตัวของลาดูดากุชินครับเซนเตอร์แบ็กชาวโรมาเนียที่มีการบาดเจ็บเพียงรายเดียวนอกจากนั้นคาดว่าจะมองสี่ต่อสาม สามครับในการใช้งานของเดยันคูริเชฟสกี้อากิเกรปราบซาส่วนสามสายในน่าจะใช้ตัวของวิลซอนโอเดแบร์ริชาร์ดวิลสันมาติวแตสและก็สองเกมวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลอันดับที่หนึ่งเกมล่าสุดบุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูศูนย์ครับฟอร์มของเกมล่าสุดชนะห้าเสมอศูนย์แพ้หนึ่งเกมชนะได้ในลีกมาสองเกมติดยิมตัวได้ต่อเนื่องสิบสามนัดติดครับทอตแนมสเปอร์อันดับที่สิบหกครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูสองครับฟอร์มของเกมล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ในลีกแพ้สองเกมมาติดครับเสียประตูแปดเกมติดรวดเลยครับในวันนี้การลิเวอร์พูลจากฝนต้องการสามแต้มเพื่อรักษาบัลลังก์จากฝนต่อไปและการเล่นในแอนฟิลด์ถือเป็นจุดแข็งสูงสุดเลยครับฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงของเซอร์ของมาเกมอันตรายมีทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดุยดิอาร์แล้วก็โคเรกาโปเป็นตัวความหวังครับที่ทอตแนมสเปอร์ครับฟอร์มกำลังย่ำแย่ครับโดยเฉพาะเกมรับเสียง่ายแต่อย่างต่อเนื่องเลยครับเกมเยือนก็มีปัญหาครับว่าไอเจรอสพอตเตอร์โกคูเนี่ยจะสั่งลูกทีมมาเน้นเกมรับเราจังหวะสวนกลับครับเกิดกับลิเวอร์พูลชนะทอตแนมสเปอร์สามต่อหนึ่งครับฟันธงครับต่อลิเวอร์พูลคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีครับระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับเอสโรมาครับซึ่งเซเรียอาอิตาลีคู่เบงแมนงูใหญ่อินเตอร์มิลานจากฝูงตารางเปิดสนามจูเซปเป้เมอาซารับการเยือนของหมาป่ากรุงโรมเอสโรมาเกมนี้เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปครับด้วยความมั่นใจกับผลมาหลังแพ้มาสองเกมติดทุกรายการครั้งเจอกันนะครับสองทีมเจอกันเมื่อตุลาคมปีสองสี่ครับเป็นอินเตอร์มิลานบุกไปชนะเอโรมาได้ถึงถิ่นหนึ่งประตูศูนย์ครับเพราะว่าเกมหลังสุดอินเตอร์มิลานทำได้ดีกว่าชัดเจนโดยเป็นฝ่ายเอาชนะไปสี่ครั้งแล้วก็โรม่าชนะเพียงครั้งเดียวครับถ้าที่ฝั่งอินเตอร์มิลานครับจิมาเน่ซากิยงซืนอินเตอร์มิลานเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแล้วการจัดทัพพอสมควรเกมนี้ไม่มีตัวของเฮนดริกเมเดคารานอเลสซานโดบาโตนี่ที่โดนแบนครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยเดนเซลดัมฟี่วาเลนตินคาโบนีเปียวตอเชลินสกี้กองหน้าตัวเก่งอย่างมาคุโตรามครับว่าทั้งหมดจะมาสามต่อห้าต่อสองครับในการจะมีนิโคโลบาเลล่าฮาคาชคาโนดูเดวิเดฟาเรซี่ครับคุมจังหวะคู่กองหน้าเป็นลาโตโรมาติเนสกับคาร์ลอสโจควินโคเรียและสองเกมนี้ครับได้ฝั่งเอโซมาครับเควโดลานีลี่ครับผู้สื่อของเอโซมาเกมนี้อยู่ในช่วงที่ดีครับไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนแต่ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บคือวิกเตอร์เนลสันกับซาอุดอับดุลดามิดสำคัญเปาโลเดบาร่าครับว่าทั้งหมดจะมาสามต่อห้าต่อสองครับการใช้งานของเรนโดปาเรเดสยืนคุมกับไบรอันคิตันเต้มานูเอลโคเน่อเล็กซิสเซเลมเกสกับอังเครินบีแบงซ้ายครับกองหน้าจะใช้งานของมาเตียโซแลร่วมกับอเดนบอบบิกและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สกับอินเตอร์มิลานที่หนึ่งครับเกมล่าสุดในศึกโคปาอิตาเลียเปิดบ้านใช้เอซีมิลานศูนย์ต่อสามสามนัดติดในทุกรายการไม่ชนะกันมาสามเกมแล้วครับเอโซมาอันดับที่เจ็ดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวโรนาหนึ่งศูนย์ครับสี่ยอดเยี่ยมในลีกไม่แพ้เข้ามาหกเกมติดชนะสี่เสมอสองหกเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสามเสมอสองครับแล้ววันนี้ครับอินเตอร์มิลานต้องการเล่นสามแต้มอย่างยิ่งเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงและเรียกฟอร์มเกมกลับมาหลังจากสะดุดไปสองนัดแต่การขาดผู้เล่นตัวหลักติดโทษแบนและก็การบาดเจ็บโดยเฉพาะเดคยานบาโตนี่แล้วก็ตุลามส่งผลกระทบแน่นอนครับแถมเกมรุกยังมียุโรปรอกลางสัปดาห์ครับต้องพะวงบ้างอย่างไรก็ตามครับการเล่นในบ้านจะเป็นจุดแข็งของเลาตาโรมาร์ติเนสแล้วก็คงความหวังในด้านหน้าครับฟอร์มทีมเยือนเนี่ยแข็งแกร่งไม่แพ้กันเลยครับในลีกไม่แพ้กันมาหลายนัดแล้วครับทีมเยือนเล่นได้ดีครับมันเน้นเกมรับรอจังหวะสวนกลับเกมนี้ซูซีครับโรม่าเนี่ยฟอร์มได้ดีกว่าจะบุกมาสู้ได้ไม่เป็นรองมากนะครับด้วยสถิติก็ได้ครับอินเตอร์มิลานชนะเอสโรมาสองต่อหนึ่งครับฟันธงครับต่ออินเตอร์มิลานครับโอเคสการมีข้อบอลหนึ่งก็จากไปนี้ครับหากใครชอบกดไลค์ก็ลืมกด subscribe เป็นใจพวกนั้นการมีข้อบอลหนึ่งก็จากไปนี้ครับสวัสดีครับผม